โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อนน้อย ได้ครึ่งกล่องไหม <laughs> ครึ่งโคงไหม ครึ่งโคง โอ้ สูบเหมือนสูบดงเลย โอ้ ดงดิบเลย ปลานี่นะ ได้ไหม โอ้ นี่ ดงดิบเลย นี่ โอ้ โอ้ย ปลาหมอน้อยเดียว ปลาเข็ง เดี๋ยวลองดูนะ ได้เยอะไหม นะ อันนี้เพิ่นเนาะ โอ้ นี่นะ มันก็ได้เยอะเหมือนกัน นี่ โอ้ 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 นมไว้ <laughs> เยอะ คืออยู่ เดี๋ยวดูนี่อีก
อยู่ไตลือซั่น
โอ้ ประมาณสักโล 2 โลนี่แหละ แต่มันน้อย มันไม่ค่อยตัวใหญ่ นี่ปลาช่อน ปลาดุก ปลาดุก ให้ดูแค่นี้แหละ ให้พี่น้องเอ้ย แค่นี้ก่อน ครับ